สวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อคืนของวันที่ 21 พฤษภาคม ฝูงโดรนของยูเครนจำนวนมากได้โจมตีหลายภูมิภาคในรัสเซีย รายงานระบุเพิ่มเติมครับว่า กระทรวงกลาโหมรัสเซียที่เผยแพร่บนเทเลแกรมระบุว่า มีโดรนของยูเครนอย่างน้อย 376 ลำถูกสกัดหรือถูกทำลาย โดรนส่วนใหญ่ถูกสอยร่วงเหนือภูมิภาคต่างๆ ทางตะวันตกของรัสเซีย ตามแนวชายแดนของยูเครน และภาคกลางของรัสเซีย เซอร์เกย์ ซอบยานิน นายกเทศมนตรีกรุงมอสโก เผยแพร่ถ้อยแถลงแยกกัน ระหว่างมีโดรน 27 ลำ ถูกทำลายหรือโดนสกัดกั้น ระหว่างมุ่งหน้าเข้าหาเมืองหลวง ดินแดนที่มีประชาชนผู้อยู่อาศัยทั้งใน และรอบๆเขตเมืองจำนวน 21 ล้านคน ส่งผลให้สนามบินหลัก 3 แห่งในพื้นที่ ต้องระงับเที่ยวบินช่วงสั้นๆ ระหว่างวันสองรอบ ก่อนกลับมาให้บริการได้ นอกจากนี้ ยังมีรายงานการโจมตีทางไซเบอร์ จนต้องระงับธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ในหลายภูมิภาค การโจมตีด้วยฝูงโดรนยังเกิดขึ้นบริเวณภูมิภาคเคิร์ส ท่ามกลางการไปเยือนของปูตินที่ภูมิภาคดังกล่าว มีการโจมตีด้วยโดรนต่อรถยนต์บนทางหลวงสาย 38K 030 ที่เชื่อมต่อเมืองโคเลนเนโวกับเมืองลิว และต่อด้วยซุสซา การถล่มด้วยโดรนต่อเป้าหมายรถยนต์บนถนนสายหลักดังกล่าวทำให้ไม่มีใครกล้าใช้รถยนต์สัญจรบนถนนสายนี้ รายงานยังระบุครับว่า ในเช้าวันที่ 22 พฤษภาคม ในเขตเบโลฟสกี้ของภูมิภาคเคิร์ส ยานบินไร้คนขับ UAV ของกองกำลังยูเครนได้โจมตีรถยนต์ของหัวหน้าเขต นิโคลาย โวโลบูเยฟ อเล็กซานเดอร์ คินสตีน รายงานระบุครับว่า เขาสามารถหนีออกจากตัวรถได้ก่อนการระเบิด และแม้ว่าเขาจะรอดชีวิต แต่การโจมตีดังกล่าวทำให้เขาได้รับบาดเจ็บที่สะโพกและแขน โวโลบูเยฟถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างรวดเร็ว ซึ่งเขาได้รับการดูแลทางการแพทย์ หน่วยแพทย์ฉุกเฉิน และผู้เชี่ยวชาญด้านวัตถุระเบิดกำลังทำงานณที่เกิดเหตุของการโจมตี ศึกษาซาก UAV และลักษณะของอุปกรณ์ระเบิด นี่เป็นครั้งที่ 2 แล้วครับ ที่หัวหน้าเขตเบโลฟสกี้กลายเป็นเป้าหมายจากโดรนของยูเครน เขตเบโลฟสกี้ของภูมิภาคเคิร์สซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับชายแดนยูเครน ยังคงเป็นหนึ่งในดินแดนที่เปราะบางที่สุดในภูมิภาค ตามข้อมูลของฝ่ายบริหารระดับภูมิภาค นับตั้งแต่ต้นปีคศ 2025 พื้นที่ดังกล่าวถูกโจมตีด้วย UAV มากกว่า 30 ครั้ง รวมถึงการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือน การโจมตีข้ามดินแดนดังกล่าว มันหักล้างคำพูดของปูตินที่ว่า เขตเคิร์สมีความปลอดภัยแล้ว ประชาชนสามารถกลับเข้าสู่บ้านเรือนของตนได้ ซึ่งก็มีรายงานการโจมตีที่เมืองทิโยตกิโนตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วครับ โดยเครื่องบินรบแบบซู 27 ได้ทิ้งระเบิดร่อนอย่างแม่นยำลงบนสะพานชั่วคราวสองแห่งของรัสเซียบนแม่น้ำแซม เมื่อวันที่ 13 และวันที่ 14 พฤษภาคม นอกเมืองสวานโน ห่างจากทิโยตกิโนไปทางตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ 19 กิโลเมตร นั่นถือเป็นจุดเริ่มต้นของการรุกคืบของยูเครน ต่อมาในวันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคม กองกำลังจู่โจมที่ 225 และกองพลยานยนต์ที่ 21 ได้เคลื่อนพลเข้าสู่เขตชานเมืองทางตะวันออกของทิโยตกิโน พวกเขาสูญเสียยานเกราะแบบ M2 แบรดลีย์ไปอย่างน้อยหนึ่งคัน ซึ่งขณะนี้การสู้รบในบริเวณดังกล่าวยังคงดุเดือดอยู่ครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ